เอามาให้ อาจารย์กับประธานสอง
หลังจากนั้นขอกราบอาราธนาท่านพระอาจารย์ครับ
เอามาสองดอก
ดอกมานะดอกอาจารย์มหาอาจารย์นะ
และคณะสงฆ์ทุกรูปครับได้
มาตั้งแต่มาแต่ดอกอาจารย์ มันปูมันโอ้
เมตตา ขึ้นวางดอกไม้จันทน์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าพายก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 
ดอกตัวนี้ใส่ซองใหญ่
หลังจากที่
เออ
พระคุณเจ้านะครับขึ้นวางดอกไม้จันทน์
นี่ บอกเนี่ย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
2,000
2,000 บอกมันอยู่แล้วว่า2,000
ขอเชิญ แม่ขาวนะครับ ส่วนเจ้าภาพนะครับลูกๆหลานๆนะครับเดี๋ยวมารอตรงบันไดลงนะครับ
พระจะมานำ พระจะมานำมาครับน้อง
มารอขอบคุณนะครับมารอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้กรุณาให้เกียรติเสียสละเวลา มาร่วมส่งดวงวิญญาณ ของ คุณแม่ชมว่องไวเป็นครั้งสุดท้าย
มาพี่มาพี่ก่อน มาตะพี่มาตะพี่
ซึ่งเรา ผู้ยังมีชีวิตอยู่นะครับส่งผู้ที่ตายไปแล้วได้ไกลที่สุดนะครับก็คือเชิญตะกอน
มาพี่น้อง
เชิญญาติๆนะครับ
เฮ้ยต้องยืนขังอยู่ไหนหรือว่าซอยกัน
ก็ยืนแถวรอขอบคุณนะครับขอบคุณ
ออกมา
พ่อแม่พี่น้องนะครับ หลังจากที่แม่ขาวนะครับ ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมานะครับ มาทรงสการคุณยายชมนะครับก็ขอเชิญ ตามลำดับนะครับตามลำดับ
บริล่างนาเลยบ่
ซึ่งสามารถลงได้สองข้าง
บริล่างนาเลยบ่
นะครับขึ้นตรงกลาง
บริล่างนาเลย
แล้วก็ลงซ้ายขวา ลงซ้ายลงขวา เชิญนะครับแล้วก็ขอเชิญลูกๆหลานๆนะครับมารอ
โทษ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 
ขอบคุณนะครับขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรตินั่งนะครับ และวันนี้นะครับต้องขอ ขอบพระคุณนะครับทางด้าน ท่านรองชวีหมายมั่นนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขิน ซึ่งได้กรุณาให้เกียรติเสียสละเวลามาเป็นประธาน ในพิธีในวันนี้และก็นะครับท่านจะไปทุกงานนะครับเห็นท่านทุกงานเลยนะครับขอขอบพระคุณนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับขอบพระคุณครับท่านผอ.วัฒนะทองสุขนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสบายนะครับที่ได้กรุณาเสียสละเวลานะครับแล้วก็ ทางด้าน ญาติญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เดินทางมาเสียสละเวลา มาส่งยายชมนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ครับหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะครับพี่น้องเฮา นะครับกลับไปที่บ้านเจ้าภาพเด้อครับ ไปที่บ้านเจ้าภาพ แล้วก็ผูกคอต่อแขนให้ลูกหลานเพราะว่า ท่านได้สูญเสียนะครับ พระอรหันต์ของบุตรพรหมของบุตรนะครับแม่นะครับ มิฉะนั้นนะครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องและก็แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมส่งสการ มาร่วมส่งสการนะครับ